สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์4ราศีสุดเฮงมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์หรือมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงระยะเวลา2เดือนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนคาบเกี่ยวไปจนถึงเดือนมิถุนายนเลยทีเดียวนะครับที่อาจารย์บอกว่า4ราศีที่จะมีผลต่อเรื่องของดวงเฮงดวงรับทรัพย์ดวงโชคดีหรือดวงเป็นเศรษฐี4ราศีมีราศีใดบ้างก็คือราศีเมษราศีสิงห์ราศีตุลแล้วก็ราศีธนูนั่นเองนะครับทำไมถึงต้องเป็นราศีเมษองค์ประกอบมันมี เรื่องของดวงดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นอุดแสดงว่ามีตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวไม่แพ้ตำแหน่งของเกษตราธิบดีแต่ตำแหน่งของตัวคุณเนี่ยไปตกในเรื่องของงานนะครับตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาคมนะครับไปจนถึงช่วงประมาณ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแต่หลังจากต้นเดือนพฤษภาไปแล้วไปจนถึงเดือนมิถุนาที่อาจารย์กล่าวไว้เนี่ยตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณไปตกในเรือนของลาภะนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขด้วยฉะนั้นดาว อังคารของคุณเนี่ยให้ผลดีต่อตัวคุณซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเองและสิ่งสำคัญก็คือมีดาวพระเกตทับลัคนาของคุณด้วยมีดาวมฤตยูทับลัคนาของคุณด้วยองค์ประกอบที่3ก็คือดาวศุกร์นะครับหรือดาวการเงินของคุณมาตกในเรือนการเงินที่ดีเป็นเกษตราธิบดีนะครับแต่หลังจากพ้น ตำแหน่งใน ช่องราศีพฤษภแล้วถึงแม้จะย้ายหรือจะยกเข้าสู่ราศีเมถุนก็ถือว่าเจ้าเรือนของราศีเมถุนเนี่ยมันเป็นคู่ธาตุกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับในระยะเวลาประมาณ1เดือนก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมแต่พอเข้าสู่ในช่วงเดือนมิถุนาตำแหน่งดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคฉะนั้นฟันธงได้เลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษคุณมีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้ทรัพย์หรือมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับบางคนอยากขายที่อยากขายบ้านก็มีโอกาสที่จะขายได้บางคนอาจจะ ถูกรางวัลใหญ่ๆก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้บางคนอาจจะทำธุรกิจทำมาค้าขายแล้วอาจจะมียอดขายยอดปังเลยทีเดียวก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นในช่วง2เดือนนี้ก็คือช่วงระหว่างวันที่12เมษายนไปจนถึงวันที่8มิถุนาโดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสที่จะดวงเฮงดวงปังดวงเป็นเศรษฐีมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในพีเรียดนี้แน่นอนนะครับ ส่วนราศีต่อไปก็คือราศีสิงห์หรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง16สิงหาถึง15กันยายนนะครับด้วยดวงดาวอีกเหมือนกันที่อาจารย์วิเคราะห์ไว้นะครับประเด็นที่1คือตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับหลังจากตำแหน่ง ตรงนี้ อยู่ในเรือนราศีเมษเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ในเรือนราศีพฤษภก็มีระยะเวลาประมาณ1เดือนด้วยเช่นกันมันก็ตกในตำแหน่งในเรือนกัมมะกัมมะแปลว่าอะไรงานหน้าที่นะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับหรืออีก1เดือนข้างหน้าตกเข้าสู่ราศีเมถุน ตอนนั้นตำแหน่งดาวอาทิตย์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วก็ตกในเรือนของลาภะด้วยอันนี้คือดาวประจำตัวของคุณเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นส่วนเรื่องที่2สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้ตำแหน่งดาวพระราหูนะครับโคจรตกในเรือนของลาภะของคุณแล้วนะครับอันนี้มันใกล้ final แล้วเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงประมาณเดือนกันยายนฉะนั้นใน period 2-3 เดือนเนี้ยมันมีโอกาสที่ดาวราหูจะทำปฏิกิริยาในเรือนชะตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ประเด็นที่3ก็คือดาวพุธตำแหน่งดาวพุธดาวการเงินของคุณเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับประมาณกลางๆเดือนนะครับหลังจากนั้นจะเข้าสู่ในเรือนกัมมะในเรือนของลาภะตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เงินมานะครับจะได้เงินมาจากการ ขายทรัพย์สินก็ได้นะครับได้เงินมาจากการทำงานได้มาจาก คนรักหรือคนเสน่หาหรือได้มาจากการทำธุรกิจนะครับหรือการเซ็นสัญญาต่างๆนะครับบางคนรับเหมาก็มีโอกาสที่จะได้มันมาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะได้ค่าเวียนคืนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้บางคนนี่อาจจะ มีทางรัฐบาลจะมาเวียนคืนทำถนนนะครับทำการขนส่งคมนาคมต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงเวลานี้ฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในช่วง2เดือนนี้ คุณมีโอกาสครับที่จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนนะครับส่วนราศีต่อไปก็คือราศีตุลหรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง16ตุลาถึง15พฤศจิกายนทำไม ลัคนาราศีตุลถึงมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาเพราะว่า องค์ประกอบของดาวประจำตัวของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้ตำแหน่งตัวคุณไปตกในเรือนที่ดินอสังหามรดกหรือพินัยกรรมก็ได้นะครับพอเข้าสู่ในเดือนพฤษภาไปตกในเรือนสุภะมันก็กลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณจะมีโอกาสที่ดีที่จะได้เดินทางไกลหรือมีโอกาสที่จะได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ประเด็นที่3ตำแหน่งการเงินของคุณนะครับในช่วง2เดือนนี้ได้ตำแหน่งเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขด้วยทั้ง3ประเด็นนี้เป็นส่วนประกอบในเงื่อนไขที่คนเกิดลัคนาราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ใหญ่ก้อนโตอาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะได้จาก การเสี่ยงโชคอาจจะได้จากการขายทรัพย์ขายที่ก็มีโอกาสที่จะขายได้ในช่วงพีเรียดนี้ในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้สถานการณ์บ้านเมืองอาจจะดูไม่ค่อยดีนักแต่องค์ประกอบของลัคนาราศีตุลนี้คุณมีโอกาสที่จะจับคุณมีโอกาสที่จะได้คุณมีโอกาสที่จะสัมผัสในเรื่องของเงินทองในเรื่องของทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของของมีค่าต่างๆคุณก็มีโอกาสที่จะเกิด หรือรับหรือได้มันมาในช่วงพีเรียดนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราศีสุดท้ายที่มีโอกาสนะครับสุดเฮงเลยนะครับก็คือราศีธนูนั่นเองคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ธันวาถึง 15 มกราข้ามปีไปเลยนะครับคุณมีโอกาสครับเพราะอะไรครับเพราะตำแหน่งของดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของคุณตอนนี้โคจรตกในเรือนของการเงินซึ่งถึงแม้ตำแหน่งของดาวการเงินเป็นดาวเสาร์คุณอาจจะต้องมีเทคนิคมีไหวพริบมีปฏิภาณหรือว่ามีช่องทางอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะหาเงินมาได้ที่จะมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเพราะตำแหน่งที่คุณไปอยู่เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของการเงินแล้วตำแหน่งการเงินน่ะมันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เนี่ยมันมีโอกาสสูงแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องไฟท์คุณต้อง active หรือว่าคุณต้องใช้ การวิ่งหรือว่าการ fight อย่างมากเลยทีเดียวแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ไหมมีโอกาสที่จะได้ประเด็นที่2คือตำแหน่งการเงินของคุณได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตราธิบดีด้วยพอเป็นเกษตราธิบดีทำอะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่จะได้มันมาค่อนข้างชัวร์หรือค่อนข้าง ที่จะได้มาแบบเซอร์ไพรส์หรือแบบคาดไม่ถึงหรืออาจจะได้จากลูกค้ามี connection ในเรื่องของการสั่งซื้อ product สินค้าหรือมีโอกาสที่จะทำธุรกรรมหรือมีโอกาสที่จะเขาเรียกรับเหมาอะไรก็แล้วแต่ในธุรกรรมในธุรกิจของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มันมาในช่วงประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้านี้ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนนี่แหละไปจนถึงเดือนมิถุนายนเพราะว่าดวงดาวมันคาบเกี่ยวกันโอกาสที่คุณจะได้ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉะนั้นสรุปนะครับคลิปนี้4ราศีสุดเฮงที่มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตก็มีลัคนาราศีเมษลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีธนูนั่นเองนะครับเอาละท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วเกิดใน4ลัคนาราศีตรงนี้ก็ลองดูเหตุการณ์ว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่านะครับท่านใดที่ชมคลิปของผมอยากจะให้กำลังใจสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีหรือจะโทรติดต่อพูดคุยดูดวงเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับดูละเอียดดูยาวๆเลยสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข 061-548-5505 061-548-5505 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 095-705-0163 095-705-0163 มีค่าครูด้วยแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนด้วยประสบการณ์นานหลายปีเลยทีเดียวนะครับท้ายนี้แล้วขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้มีสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคโควิด -19 กันทุกๆคนเลยและพบกันใหม่ในคลิปดีๆครั้งต่อไปโปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ